โซเชียลแชร์คลิปงานบวชโชครถแห่หักหน้าพ่อกับแม่แต่ขอบคุณแม่ยายอวยพรให้เมียจากกรณีที่ก่อนหน้านั้นต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสดราม่าที่ร้อนแรงมากเลยทีเดียวระหว่างโชครถแห่นักร้องชื่อดังกับบอลเชิญยิ้มเดินทางมาถึงจุดที่โชคต้องออกมาประกาศขอยกเลิกงานที่รับงานคู่ไว้กับบอลเชิญยิ้มกว่า50คิวทั้งหมดโดยโชคลงคลิปผ่านทาง Facebook โชครถแห่ระบุว่าขออนุญาตมาแจ้งข่าวเนื่องจากกระแสสังคมดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับงานกับพี่บอลเชิญยิ้ม50กว่าคิวเนื่องจากผมได้รับแรงกดดันจากทางสังคมและการแสดงบนเวทีจึงทำให้ผมไม่สามารถแสดงต่อได้จริงๆล่าสุดจากกระแสดราม่าทำให้ชาวโซเชียลต่างก็ขุดวีรกรรมของโชคที่มีประเด็นกับชาวจังหวัดสระแก้วไม่รับงานจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะอำเภออรัญญประเทศและล่าสุดไม่เว้นแม้กระทั่งงานบวชของโชคที่เพิ่งจะผ่านพ้นมาเมื่อไม่นานมานี้โดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิประบุว่าบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่หรือหักหน้าพ่อแม่กลางเวทีกันแน่ขอบคุณพ่อแม่ตัวเองนิดเดียวแต่ขอบคุณแม่ยายอวยยศให้เมียเสียยาวกล่าวขอบคุณแขกอย่างกับงานแต่งคุณพ่อดีใจได้นาทีเดียวน่าเสียเลยไม่แปลกใจที่แม่เขาบอกว่าลูกโดนทำของใส่พี่บอลติดงานไปไม่ได้ห่วงน้องส่งพี่ชายไปแทนแต่ไม่พูดถึงเขาสักคำขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ